สวัสดีจ้า มื้อนี้บ่าวตองสาวไข่ก็สิพามาหาหน่อไม้ด้วยจ้า มาบ้านเฮาด้วยจ้า มาเยี่ยมลูกจ้า มาหาลูก นี่บ่าวตอง
สวัสดีครับ
จ้ะ
ไม่
สิได้
นี่
โอ้พี่น้องเพิ่นดีจ้าหน่อไม้
นี่เขาเจ้ามาหาอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ เจ้าบ่เห็นเลยนี่ใดเขาเอาแต่หน่อต่ำแต่เฮาเอาหน่อสูงหน่อต่ำก็จะเอาหมดแล้ว
สูง หน่อต่ำก็มีจ้าหน่อสูงก็มี
ลุยน้ำเด้อครับเด้อนี่
งามเลยจ้ะ
ตกน้ำเลย
ลุยน้ำแต่เศร้าแท้บ่าวตองว่ะ
ยามเช้านี่นี่ ลุยเลย
เอาเสียงนี่ไปซ้อเอาบ่าวตอง หน่อต่ำก็มีจ้ะ
ลุยเลยพี่น้อง
อันนี้เห็นหน่อสูงเอาหน่อสูงก่อน เอา เสียม
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมีน้ำ
น้ำด้วยจ้ะน้ำไม้ไผ่ป่า
บ้านแล้วครับ
มา มาเยี่ยมลูกจ้ะ เดี๋ยวก็ได้เมื่อทำงานคือเก้า
เมื่อสิถ่ายให้ลูกให้เบิ่ง
สุมเดียวพอแกงเลย
น้ำพี่น้องเอ้ยทำไมอันนี้
ป้าตัวผู้งามขนาดเลย ข้างในค่ะ
นี่ก็เอาบ่
ข้างในค่ะงามงาม
เหนียวมัน เอิ้นนี่ใดก็ว่าเก็บมันไม่ได้ดอก เอาส่วนนี้ก็
เออ นี่ ตัวอ่อนเอาตัวมันอ่อนๆ มา
งามขนาดพี่น้องเลย
จ้ะ
เมื่อเราบอกผมดูบอกเดียวไว้ทางผม นี่ งามนนพี่น้อง เดี๋ยวเอาฝากผมด้วย อืมพอดีแกง
จ้ะ
เห็นบ่พี่น้อง
ใส่ โอ้ดิ
แม่นหมดเหรอ
โอ้บ่ตรงสุมต่ำงามขนาดตัวต่ำตัวบ่ใหญ่ มันหลายอยู่จ้ายามนี้
ไม่ ไม่ธรรมชาติเด้อครับเด้อ ไม่ไปปลูกมันเด้อ
ยามนี้มันหลายอยู่ยามฝนแล้วฝนเริ่มตก
อืมเพราะว่า มันอยู่มันเกิดข้างห้วย ของธรรมชาติมันที่อยู่แบบนี้แหละ ที่นี่ก็เป็นที่สาธารณะสมบูรณ์แม่นบ่
สาธารณะนั่นล่ะ
ไม่ข้างห้วยนะครับ
บ่ต้องเห็นแน่ตัวใหญ่ค่ะ
นั่นดอก
เออ
เห็นนั่นแหละเห็นหมดแหละ ตัดง่าย กระซักกระสันพวก
หน่อบักใหญ่เด้อหั่นน่ะ
ก็แซ่บเนาะหนอมัน อ่าได้แล้ว น้อง
จ้ะ จะไข่หักเอาเลยเด้อนอนนี่เด้อ ปาด พี่ดิเห็นทางในอีก
ตายบ่ เอาเองบ่หรือให้ไปฮัก
มาต้องเอามาเร็วมาเร็วเอาเสียมาซับเลยน้องบักใหญ่
เดี๋ยวเอาหน่อดีกว่า เอาเนี้ย
มันอยู่ในเนาะ
อืม มันเอาเนี้ยเห็นบ่ มันบ่ออกเห็นบ่
หักเลย
ฮักก็บ่ได้มันแน่น
บ่
มันหนีบไว้ข้างล่างเห็นบ่ มันล็อกไว้หมดเลย
ดี
หน่อยนึงพี่น้องเลย
ดีงามปานนี้ ไป
หน่อยงามงาม
จับมาบ่ต้อง
หน่อต่ำ
หน่อตั้งหน่อตั้ง ไป นี่ดิ พี่น้องเห็นบ่
เอออ่อนนี่
ผู้บ่ต้องทางในก็มี รอดไปเอานุก
ครับ ใช่ ไอ้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้
ใช่วิธี ชุมชนแล้ว
ได้รอดละ
บุกคานแล้ว
ได้หมุมได้คานแล้วครับ
โอ้เสียงดังขนาดนั้น
จ้ะ
งามกูเด้อ
ยาวขนาด มีอีกแน่
เนาะ
จ้ะ
นอนนี่เป็นแต่แซ่บเด้อ
งามขนาดนอน
งาม
มืดบรรยากาศก็มืด คือสิมืดฝนเข้าป่าน้ำไหม้ก็มืด คือสิมืดฝนอีก มาบัดต่อ เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งข้างใน
หน่อใหญ่ได้หน่อย
มืดขนาด เห็นแต่ต้นไม้
อยู่ลึกพี่น้องเลย โอ้ โอ้ มันมันงามกันเลย พี่น้อง
อืม ป๊าดหน่อบักใหญ่
เอ้ย
หนามเกาะหนามดึงเนาะ
เสื้อ เสื้อเป็นหู
หาหน่อไม้ ในไผ่ป่านี่มันหนามจ้ะ
ทางใดอีกเห็นเห็นทางใด
ในไผ่ป่า มาผู้บ่ต้องไปเบิ่งนู่น
ปูตู้ปู
ใส่
มันลึกปู
โอ้มันเอาบ่ได้บ่ตองเอ้ยมันลึกเกินไปก็ได้ เราไปเอาตรงมันเอาง่ายๆพุ่นนะฟากพุ่นนะเห็นอยู่เมื่อกี้นี่
นี่บอก
ไอ้
มืด เนี่ย มันดึงไว้
มันมืดเนาะ นี่มันเริ่มแจ้งเลยแต่เข้าป่าน้ำไม้ก็มืดคือเก่า
มันดึงไว้ไหม เห็นนี่บ่ตัวใดเห็นบ่
เราต้องมาจับเอานอนนี่เนาะ พาดเราต้องเอามา เราเขาไปได้ใช้ให้เบิ่ง
งามด้วยมัน แกงที่แซ่บ
จ้ะ จ้ะมึงบ่ตรงพวก พาดเพิ่นหักเอาหน่อไม้ จ้ะ หาไปเรื่อยๆ
นี่บ่
สิได้ อยู่ได้บ่ต้องนอนนี่งามขนาด ว้าพี่น้องนอนนี่
งามบ่
นอนบักใหญ่
แซ่บอ๋อ ถอยไปถอยถอย
เฉยๆ
อืม
เราต้องหักมา เพิ่นหาอยู่ด้วยจ้ะเบิ่งหอยเพิ่นซับ
มีดดิเอามีดมาดีกว่า
มีดนี่เด้มีดก็ได้
นี่มันจะงามเวลาปะ
แผลมันสิงามบ่
อืม
อืมงามขนาดนอนนี่ จ้ะ
เดียวบ่
จากย่างไปเบิ่งทางทางอื่นเนาะ
อันถึง หาคู่มือคน
จ้ะเพิ่นเพิ่นหาไปขายเนาะ
หาขายหากินเลย
จะหาขายหากินบางคนเพิ่นก็หาไปกินหาไป หนึ่งไปดองไว้
ขึ้นเลย
นี่เด้บ่ตองนอนี่เด้ บ่ใหญ่ปานใดแต่ก็นี่เด้ เริ่มยาวแล้วเห็นไหม
นี่ฮะ
อืม
โอ้อ่อน
ไป ต่อไป
นอนนี่มันก็งาม
สิได้
งามครับ อีกสองสามหน่อนี่โอ้ตัวนี้
ว้าสุดมีพี่น้อง
หนึ่งหน่อ
อ๋อ
สองหน่อ
โห
สามหน่อ
ป้าพอเลยเฮา
สามหน่อ หน่อ สองหน่อ
ปาดหน่อในผู้
เอา
อ๋อ
สามหน่อ
หน่อ สูงนี่พี่น้อง
มันมีน้อยหน่อหลาย
สูงน้อยๆหน่อหลายจ้ะ ไป
โอ้หน่อใหญ่ๆพี่น้อง
ใจ
จะแซ่บอีกแล้วหน่อนี่
ใครบ่เห็นมันด้วยจ้ะ บ่ต้องบัง ออกมาเบิ่งเนาะว่าหน่อใหญ่ปาด
อ่อนได้หน่อนี่
นี่อดี
แกง
อ่อนขนาด
แกงแซ่บนี่
จ้ะ
โตไปเทิงดูผู้โอ้หนู
สิได้
เหี่ยวมันนี่
ใช่บ่ต้อง
นี่แหละนี่ดิ เอา ผู้ ผู้เทิงผู้ พี่น้องเหลียวดู
ข้างบนผู้จ้ะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง
บักใหญ่ บักใหญ่เอาได้อยู่บ่ เอาตัวที่เอาได้
รุ่นกัน
อืม
ใส่
เอาตัว
โอ้ดิตัวนี้ ตัวนี้ มีบุลกปานใดตัวนี้
เออ นี่ก็แซ่บสำเร็จนี่ฮะ ซุปแล้วแซ่บหมดเลย
แซ่บกันหมดแหละน้ำไม้บ้านเฮา
มันมัน พี่พี่
ใหญ่
นี่ฟังเสียงมันนี่ เอ้า ผู้ตัวเทิงผู้ ใหญ่ขนาดที่ได้สิเอาได้ผู้ ต้องแขนนี่
ซับๆผมนุ่มบ่ต้อง
เนาะลองเบิ่งถ้าเอาบ่ได้ก็อย่า มันสูงโพด ลงมาลงมาลงมา พาดพาดแล้วก็เด็ดดอก
ก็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  ดีเพิ่นลงมาแล้วฮะดี
ลงมาแล้วลงแล้ว หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ โอ้ยบัง มา ลงมาแน่นอนผม โอ้ขาอีก
ดึงเอาเลย
ขาอีกพี่น้องเอ้ยสิลงกับบ่ลง
มันจะหนามเนาะ
เออ น้ำเป็นไหล ลงผิดทาง
ดีได้มาแล้ว จ้ะเอาแต่ยอดมันอ่อนๆ
อืม บอก
ไปไปลุ้นกันต่อไป มาต้อง
นี่นี่นี่
อ๋อดีทับอาจ้ะ
โน่ต่ำ
ต่ำ
นี่ผลงาน
นี่จ้ะน้ำไม้เฮาไป
เนี่ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน
ไหน
เห็นแล้ว
โอ้ เหี่ยวน้อยมัน
ไม่เผาได้พี่น้องมัน เผาไว้ซุปไปแซ่บ
ไป จ้ะทางเฮาสิเมื่อเลยเด้อจ้ะพอแกงเลยจ้ะ
พี่น้อง พอแล้ว
เบิ่งน้ำไม้เฮาจ้ะ
ผลงาน
จ้ะ นี่ ตะกร้าปักใหญ่
นี่พอแกงแล้ว
พอแกงแล้วพอจ้ะ
ปลูกทางนี่เป็นต้นไม้เลยพี่น้อง
จ้ะ มีที่สุ่มหน่อไม้จ้ะ
มือใหม่ค่อยว่ากันใหม่
มือใหม่ค่อยมาหาใหม่นะจ้ะเดี๋ยวมีธุระไปต่อมือนี่ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตองกับสาวไข่ด้วยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไป
ไปเมื่อ
เนื้อ